สวัสดีทุกคนค่ะ เราจะไปต่อกันที่ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ กับสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ สงกรานต์นะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มาวางแผนกันค่ะ ขออำนวยอวยพร ให้เพื่อนๆทุกท่าน มีความสุข ก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ กายใจแข็งแรงค่ะและขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ ขออำนวยอวยพรให้พบกับความรุ่งเรืองก้าวหน้า สมหวังดังที่ตั้งใจนะคะ มีความสุขค่ะ กายใจแข็งแรง ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะผู้มีประสบการณ์ค่ะ ชาวกรกฎนะ ก็ได้ผูกพันนะคะ มั่นคงนะ ได้ลาภค่ะ ได้ลาภที่ถูกใจนะคะ อันนี้ก็เป็นผู้มีประสบการณ์ ก็ได้ทำการงานการค้าค่ะ การงานเป็นผู้ได้ทำมายาวนานนะ เป็นครูบาอาจารย์ค่ะ ประสบการณ์ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมา ที่ดิ้นรนไขว่คว้านั้นก็ได้พบกับความสุขสงบแล้ว ก็ได้มาพบกับคู่นะคะ คนไกลนะ ไปพบกับคนที่ผูกพัน คนคนนั้นก็คือลาภ ลาภจากทางไกลค่ะ ลาภนั้น พบแล้วปรารถนา จะมีความสุข อยู่กันจนแก่จนเฒ่า เป็นคู่ ที่ผูกพันเป็นลาภ ที่ ห่างไกลกันนะคะ ห่างไกล จากสิ่งที่ปรารถนา นะหมุนเวียนมาตามวันเวลาค่ะ เป็นคู่ค่ะ คู่เก่าคนรักเก่าคู่จากอดีตชาติเหมือนได้ ครองคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาตินะ ปัจจุบันชาติหมุนเวียนมาพบกันใหม่ในรอบสามสิบปีนะคะ ได้พบคู่ ที่อบอุ่นใจดีมีเมตตา นะตนเองนี่ก็ เป็นดวงพ่อไม้แม่ไม้ ผ่านความรัก อกหักรักคุดมาล้มเหลวมา ล้มแล้วก็ลุกขึ้นสู้ใหม่ แต่การหมุนเวียนกลับมาพบกันใหม่นี้ ก็ พบกันแล้วก็จากมาพบก็คือคือการ พัดพรากกันไปนะ เป็นความรักในฝันนะฝันนี้ถ้าไม่ลงมือทำก็เป็นเพียงภาพมโนนะอันนี้มโน คิดฟุ้งซ่านมากก็เจ็บป่วย นะเจ็บป่วยทางด้านความคิด นะ เกิดแก่เจ็บตายมาพบเจอเจอกันนะเป็นผู้มีประสบการณ์ล้มลุกคลุกคลานมา ก็รู้แจ้งสัจธรรมความจริงของชีวิตนะคะ อันนี้ถ้า คู่มาเจอกันแล้วนะในรอบสามสิบปียังเหลือวันเวลาอยู่นะ ตั้งแต่ห้าธันวาคมหกสาม สิ้นสุดที่ หนึ่งมีนาคมหกหกนะก็จบสิ้นไป นะถ้าไม่ลงมือทำนะก็เป็นเพียง ภาพความฝัน นะ ไปพบกับ คนนะที่ผูกพันกันเพื่อนเก่าเพื่อนเก่านั้นเขาก็ รักสงบไปแล้วนะ ดูค่ะ คนในฝัน คนที่หมายมั่น จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันจนแก่จนเฒ่านั้น เขาใช้ชีวิต ยังไงบ้างนะ สวัสดีดีปีใหม่นะยาวไปเลย นะ เขาก็คือคนไกลนะ เเขาห่างไกลไปแล้วนะ คนอีกถิ่นที่หนึ่งนะคะ ใช้วิชาความรู้นะรักในงานที่รักนะเนี่ย คนทางไกลค่ะ เป็นเพื่อนทางไกลนะทำการค้า ใช้คำพูดสติปัญญาแคล่วคล่องว่องไวนะคะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ ใหม่ๆนะก็ได้ทำงานที่รักรอดปลอดภัยแล้ว มีมุมมอง ปรองดองที่ตัวเขาเองนะก็ได้พบกับ งานที่รักทำด้วย หัวใจ ทำงานที่รักนะทำด้วยใจรัก ก็ได้ทำงานค้าขาย กับงานศิลปะ ทำงาน ที่ใช้คำพูด พูด เป็นเงินเป็นทองนะคะร่ำรวยแล้วฐานะมั่นคง โชคดีที่สุดแล้วก็เป็น คนขยันนะคะขยันหางานสู้งาน เป็นคนเก่งนะคะ พึ่งพาตนเองเป็นนักต่อสู้ชีวิต อยู่โสดลำพังก็อยู่โดดเดี่ยวได้นะเพราะว่าพึ่งพาตนเอง กับงาน เงินนะแล้วก็ การหารายได้ นะเขาคนนี้ก็คือ ปุตตะนะคะคนอ่อนวัยกว่าผู้มีความเข้มแข็งนะ เป็นนักเดินทางนะคะทำงานการค้ากับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศ งานนี้ก็ได้ทั้งการงานที่ เกี่ยวข้องกับงานสติปัญญานะงานการค้าขายได้ทำงานที่รักพูดเป็นเงินเป็นทองและร่ำรวย แล้วก็อีกงานหนึ่งก็บุกเป็นขารุกขาลุยนะคะ ทำงานเกี่ยวข้องกับงานเครื่องจักรกล นะกลไก ทำสองงานค่ะโชคดีทั้งงานที่เกี่ยวข้องกับ งานแข่งขันขยันนะเป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่ง ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแล้วได้ทำการงานที่ รุ่งเรืองพร้อมกับการ มีชัยชนะประสบความสำเร็จ นะไปพบกับคนที่ เข้มแข็งแล้วนะคะ เป็นนักต่อสู้ค่ะชัยชนะที่ได้มา ก็ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคชีวิตก็พึ่งพาตนเองได้ไปแล้วนะอืมเป็นนักต่อสู้นะคะ ห่างไกลไปแล้วค่ะ แนวโน้มค่ะ Mission Possible หรือ Impossible อ่า Impossible ไปแล้วนะ ค้นพบสัจธรรมของความจริงนะคะห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน นะ รักเก่า รักที่ลุ้นแล้ว ก็ เป็นเพียงเพื่อน ทำการค้า นะอ่ะ มี ผลบุญทำกรรมเก่าเนาะ นะกับปุตตะนะ กับบริวาร นะเนี่ย ที่เป็น คนเก่งนะคะพึ่งพาตนเองอยู่โสดลำพังสันโดษก็อยู่ได้เพราะว่าการงานการเงินมั่นคงแล้ว นะชีพจรรองเท้าพูดเป็นเงินเป็นทองได้ทำงานที่รัก อันนี้คนอ่อนวัยกว่านะคะ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้นั้นไม่ได้นะเพราะเป็นผลบุญธรรมกรรมแต่งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ นะก็ ไปเริ่มต้นใหม่นะอันนี้อย่างน้อยก็ได้เริ่มทำการค้า การลงทุน ด้วยการวางแผนนะด้วยสติปัญญาความสามารถค่ะ รู้จักตัวตนของตนเองนะ อันนี้ก็ได้รับ ความสำเร็จ จากการงานการค้านะเกี่ยวข้อง กับงานเลือดลมแข็งขันขยันก็ประสบชัยชนะสำเร็จนะคะ แต่ในเรื่อง ของบุตรหลานบริวารนะ สิ้นสุดการรอคอย ปรารถนาอยากจะได้นั้น ก็ไม่ได้นะเป็นเพราะผลบุญทำกรรมแต่ง นะประสบการณ์ชีวิต ก็ อดทนคลมกั้นได้นะสิ่งที่อยากได้อยากมีอยากเป็น ก็ชนะใจตนนะคะ ไปพบกับ คู่ ที่เขาพึ่งพาตนเองได้นะตนเองก็ได้ค้นพบสัจธรรมของความจริงก็หลงเหลือไว้เพียง ความ เป็นอดีตรักที่ฝังใจลุ้น ต่อไปก็คือลุ้นการเงินรายได้การค้า กับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะ การลงทุน กับ งานใหม่ๆนะคะงานออนไลน์งานนี้ก็เป็นงานบุญงานกุศลนะคะ ก็ใช้สติปัญญามาก ได้ศึกษาตำรับตำราเพื่อการค้าต่อไปค่ะแต่ในเรื่องโคเนี่ยก็ไปพบกับ นะคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะ สิ่งที่เขา ได้มานี่ก็คือ การค้านะ รักเอาใจใส่ในงานคนมีเสน่ห์นะคะ อ่าอันนี้เขาก็ได้ พบกับบุญทำกรรมแต่งดีนะขยันก็มีการเงิน ดูแลใจใส่กับงานที่รักด้วยหัวใจ ก็สู้บุกต่อไป ก็ เป็นเพียง คนที่ ได้ทำมาหารายได้ ชนะการแข่งขันนะกับการงานต่างประเทศนะคะ ไปพบกับคนที่ เขาเลือก ที่จะ อยู่โสดตามลำพังก็อยู่ได้นะเป็นคนเก่งนะคะ พึ่งพาตนเองได้แล้วนะ นะฝัน ที่ ไม่สามารถ ทำให้เป็นจริงได้นะเป็นเพียง จินตนาการนะ ทำไม่สำเร็จค่ะ นะ รักในฝันมีอุปสรรคนะเพราะว่าไปเจอเขาที่จะเลือกอยู่ เป็นโสดนะคะ อยู่กับงานและรายได้และการ งานที่รักค่ะ ให้กำลังใจค่ะ นะ ห่างกายนะคะแต่ใจไม่ห่างกัน นะอันนี้ก็รักออนไลน์ เพื่อใจเอาไว้นะเพราะว่าเป็นเรื่องของผลบุญธรรมกรรมเก่านะ บิวตี้ค่ะสวยหล่อมาเจอกันนะคะเหมือนดอกบัวโผล่จากโคลนตมขึ้นสู่เหนือน้ำนะคะใจดีมีเมตตานะคะ เมตตาที่ตนเองด้วย จิตใจดีค่ะ wisdom มีสติก็เกิดปัญญาค่ะ ความสุขสงบ นะคะ ได้เรียนรู้ ใฝ่รู้นะคะได้ค้นพบสัจธรรมความจริงนะ อยู่โสดตามลำพังสันโดษก็อยู่ได้นะ นะเนี่ย มาเจอกัน เพราะว่าเป็นผลบุญธรรมกรรมแต่งนะคะ แม้จะเป็น คู่กันนะคะ motivation มีเป้าหมาย ที่แตกต่างกันนะคะ แม้ไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ท่ามกลางของหมู่ดาวนะคะ เป้าหมายแตกต่างกันค่ะ แรงขับเคลื่อนไม่เหมือนกันนะ นะนี่ก็จะเลือกอยู่เป็นโสด อยู่ลำพังสันโดษก็อยู่ได้ เพราะว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว เป็นบุคคลที่ เข้มแข็งนะคะ ปุตตะปุตหลานบริวารเนี่ย นักต่อสู้ชีวิตนะคะ คนอีกถิ่นที่หนึ่งนะคะ เป็นนักเดินทางชีวิต ชีวิตเขานี่ก็มีการงานและการเงินรายได้ที่มั่นคงแล้ว นะชาว กรกฎนะคะเพื่อนคนไกลห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะคะเป็นเพื่อนร่วมงานเก่านะคะ การกลับมาพบกันใหม่นี่ก็มาเพื่อได้เรียนรู้จักกัน นะเป้าหมายแตกต่างกันค่ะ